ทุกคนนะคะนี่มันเป็นเทศกาลนะคะเนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็นคาเฟ่ เชลเจอร์คาเฟ่อะค่ะอยู่ที่กาญจนบุรีเปิดใหม่นะทุกคนดูสิดูบรรยากาศสิคะ น่ารักมากเลยอะเขามาธีมญี่ปุ่นจ๋านะคะเมื่อกี้ก็มีหน้ากากด้วย แล้วก็มีทั้งเนี่ยดู คนมาสามารถเก็บได้หมดเลยนะคะ นี่ดูสิ ดูไฮไลท์เขาสิ สิทุกคน เนี่ย แล้วตอนเย็นๆก็เป็นร้านขายของนะคะพอดีญาญ่ามาช่วงเที่ยงแล้วค่ะเนี่ยแล้วก็มีธีมขายของอาหารญี่ปุ่นด้วยค่ะข้างๆมีกิจกรรมเล่นแล้วก็มีคาเฟ่ด้านในนะคะ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มต่างๆเราสามารถเข้าไปถ่ายได้ นี่ไงล่ะมีนี่ด้วย ขึ้นบินวันนี้ถ่ายลงมา นี่ ตรงนี้น่าจะชิลที่สุดค่ะเพราะช่วงเย็นๆเนี่ยญาญ่าว่ามันคงจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ เดี๋ยวเราไปถ่ายโคมแดงกับโคมส้มกันค่ะ ดู เชลเจอร์คาเฟ่เหรอค่ะแต่ว่าเขาจะมีเหมือนเทศกาลนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงของ ที่กาญจนบุรีเขานะคะพอเข้าหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะมีหลายๆธีมกัน แต่ที่ก็จะทำกันแล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่นั่นด้วยนะคะ ไปกินบุฟเฟ่ ลำไย <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมทุกคน เนี่ย Challenger ค่ะ Challenger Coffee Challenger เห็นไหมทุกคนใช่ไหมสวยจังเลยอ่ะ มานะทุกคนมาตามมากาญจนบุรีค่ะใกล้ๆกรุงเทพ วิ่งมาหน่อยนึงเองเนี่ยญาญ่าแพนให้ดูภาพรวมนะคะเนี่ยทุกคนเห็นไหมนี่ ตรงนี้อ่ะประมาณแบบ เหมือนนึกออกไหมเหมือน กลางคืนก็คงจะให้แสงสีมากค่ะยิงหมดเลยสปอตไลท์ เนี่ยเขาก็เหมือนกับตีกลอง <laughs> ไหนๆเราเข้าไปดูนี่ นี่ นี่เก็บหมดเลยเห็นไหม เดี๋ยวจะเก็บภาพให้สวยไปฝากนะคะนี่เห็นไหมทุกคน ว้าว น่ารักอ่ะ โอเคทุกคน เห็นไหมเห็นไหมโอ้จริงเลย นี่เห็นไหมนี่ เราไม่รู้นะเนี่ยถ้าธีมนี้นะเราต้องใส่สีนึงไว้นะเนี่ย นี่สิ ค่ะ ตรงนี้ก็มีมุมให้ถ่าย โอเคทุกคน ญาญ่าขอเก็บภาพเลยนะ นี่เห็นไหมธีมญี่ปุ่น เสาก็มาเสาแดงค่ะเนี่ย ไม่ต้องไปไกลเลยนะเนี่ย บางคนแบบว่าปีใหม่เตรียมตัวไปญี่ปุ่นค่ะอันนี้ก็ได้อารมณ์เหมือนกันได้อารมณ์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะญี่ปุ่นจ๋า นี่ เห็นไหม <laughs> อันนี้จะเป็นน่าเป็นศาลเจ้า ให้เป็นศาลเจ้าค่ะแล้วมีของชำร่วยด้วยเนี่ย มีซุ้มของชำร่วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนี่ เราไปดูกันดีกว่าว่าในนั้นมีอะไร นะคะ เห็นไหม เป็นของชำร่วยค่ะ น้องเหมียวน้องเหมียว <laughs> อันนี้เราชินเนาะเราชินเนาะ น้องเหมียวโบกมือเนี่ยเราชินมากๆเลย คนไทยนิยมค่ะ บางทีก็ไปตั้งอยู่ที่ ศาลพระภูมิก็มี <laughs> ตั้งอยู่ที่ ศาลเจ้าก็มีตีจุเอียก็มีค่ะเพราะคนไทยก็สามารถกลมกลืนได้หมดเลย นี่เห็นไหม โอเคทุกคนญาญ่าเก็บภาพมาฝากนะไม่ไกลเลยค่ะ จากกรุงเทพวิ่งมาค่ะกาญจนบุรีมีอีกหลายที่เลยเนี่ยที่เที่ยวอ่ะ แต่ถ้าก็มาก็หรือมากก็มาเขาดาวที่นี่ได้ค่ะมีถนนคนเดิน นะคะโอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย